เชิญคุณอัครเดชนะ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กับผมนายอัครเดช วงษ์พิทักษ์โรจน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขต 4 อำเภอบ้านโป่งพรรคประชาธิปัตย์ ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับกับผมขออนุญาตอภิปรายร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับของพรรคประชาชนหรือที่เราเรียกว่าร่างของไอรอนะครับซึ่งเป็นผู้ที่เสนอร่างขึ้นมานะครับผมเองในฐานะที่เป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ก็อยากจะกราบเรียนกับท่านประธานนะครับและพี่น้องประชาชนว่าพรรคประชาธิปัตย์นั้น สนับสนุนการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนนะครับในกลไกของรัฐสภาแล้วก็ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนะครับอันนี้ก็คืออุดมการณ์และก็นโยบายของพรรคประชาธิปัตย์ฉะนั้นการที่ร่างไอรอนะครับได้เสนอเข้ามาตาม ช่องทางในระบอบประชาธิปไตยจึงเป็นสิ่งที่ชอบที่รัฐสภานั้นจะได้มาร่วมกันพิจารณาในการที่จะรับหรือไม่รับหลักการในวาระที่1นะครับซึ่งตรงนี้นะครับอยากจะกราบเรียนท่านประธานครับว่าพรรคประชาธิปัตย์นะครับมีนโยบายในการแก้ไขรัฐธรรมนูญตั้งแต่ตอนที่ประกาศในการร่วมรัฐบาลนะครับซึ่งเราได้ประกาศชัดเจนครับว่าพรรคประชาธิปัตย์มีนโยบายในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ในข้อที่2ครับก็คือเรายังสนับสนุนให้มีการตั้งสสร หรือสภาร่างรัฐธรรมนูญนะครับเพื่อที่ได้พี่น้องประชาชนนั้นได้มีส่วนร่วมในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์แล้วเราก็ประกาศกันมาชัดเจนในส่วนของไอรอนั้นก็มีการตั้งสสรเหมือนกันในส่วนของร่าง ญัตติที่พรรคร่วมรัฐบาลเสนอนั้นก็มีการตั้งสสรเหมือนกันซึ่งก็เป็นร่างนะครับในส่วนของพรรคร่วมฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลที่ทางสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์นั้นได้ลงชื่อแล้วก็รับรองญัตติไป ในส่วนที่3ครับก็คือเรื่องของนโยบายและก็หลักการสำคัญที่พรรคประชาธิปัตย์เราจะไม่แตะ แล้วก็แก้ไขในหมวด1ในเรื่องของรูปแบบของรัฐแล้วก็มาในหมวดที่2ในเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์เป็น หลักการสำคัญที่พรรคประชาธิปัตย์ประกาศเสมอมาครับว่าเราจะไม่แก้ไขแล้วเราก็ไม่แตะต้องอันนี้ก็คือในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์วันนี้ นะครับร่างของไอรอได้เข้ามาพิจารณาสู่รัฐสภาในร่างญัตติที่7ผมเองแล้วก็สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ได้ตั้งใจนะครับฟังผู้ที่มาชี้แจงผู้แทน ของไอรอนะครับทั้ง3ท่าน ด้วยความเคารพครับ ผมฟังท่านชี้แจงโดยเฉพาะขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะครับท่านยิ่งชีพ ท่านบอกว่าท่านเสนอร่างมา แล้วท่านไม่มีความรู้เรื่องกฎหมายไม่มีความเชี่ยวชาญท่านไม่ได้เคยทำงานในฝ่ายนิติบัญญัติมาก่อน ท่านไม่เคย เป็นกฤษฎีกาท่านไม่มีความรู้ทางด้านกฎหมายท่านก็เสนอมาเพื่อสานความฝันของท่าน ผมเคารพในความฝันของท่าน ผมเคารพในเจตนารมณ์ของท่าน และเรามีจุดหมายร่วมกัน ในการที่อยากให้ประเทศชาติแล้วก็บ้านเมืองของเรานั้นเป็นประชาธิปไตย แต่ร่างที่ท่านยื่นมานั้น ท่านต้องยอมรับครับว่ามีข้อบกพร่องหลายร่าง การที่ท่าน ยื่นมาแล้วถ้าสมาชิกรัฐสภานั้นได้รับไปในวาระที่หนึ่ง มันจะมีผลทางกฎหมายทันทีครับ ว่าหลักการที่ท่านยื่นมานั้นเราไม่สามารถแก้ไขได้ เพราะข้อบังคับของรัฐสภาข้อที่124วรรคที่3กำหนดไว้อย่างชัดเจนครับว่าการแปรยติเพิ่มมาตราขึ้นใหม่หรือตัดทอนหรือแก้ไขมาตราเดิมต้องไม่ขัดกับหลักการแห่งร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม เว้นแต่การแก้ไขเพิ่มเติมมาตราที่เกี่ยวเนื่องกับหลักการนั้นเช่นการที่ท่านบอกว่าท่านยื่นมาแล้วให้รับไปก่อน แล้วไปแก้ไขทีหลังแต่หลักการที่ท่านเสนอมานั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไม่มีหลักประกัน ในการที่จะ ไม่แก้ไขในหมวด1แล้วก็หมวด2นั้น ผมรับไม่ได้ครับ แล้วท่านบอกว่าให้ท่านให้รับไปก่อน แล้วการที่ท่านยื่นมานะครับไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการร่างข้อกฎหมายหรือประสบการณ์ฝ่ายนิติบัญญัติผมอยากจะเรียนท่านเลยครับพอผมฟังนะครับ ผมอยากจะให้ท่านถอนด้วยครับ ว่าไอ้ร่างญัตติที่ท่านเสนอมาเนี่ย มันเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศเป็นกฎหมายที่สำคัญและก็ศักดิ์สิทธิ์เพราะเป็นร่างรัฐธรรมนูญ แต่ท่านพูดเหมือนกับท่านทำแบบสุกเอาเผากิน ท่านทำขึ้นมาโดยที่เอาไปตายเอาดาบหน้า ไปแก้เอาข้างหน้าแต่มันแก้ไม่ได้ครับ หลักการที่ท่านยื่นมาเนี่ย ข้อบังคับของรัฐสภาระบุไว้ชัดเจนมันแก้ไม่ได้ แล้วถ้าแก้ไม่ได้เนี่ย มันก็มีผลกระทบกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ทั้ง70ล้านคน แล้วท่านเนี่ยจะรับผิดชอบยังไงครับ นี่คือสิ่งที่ผมเนี่ยฟังแล้วก็กังวลมากครับท่านประธาน ทั้งในเรื่องของการแก้ไขในหมวด1แล้วก็หมวด2ในปัจจุบันนี้ ผมก็มาดูครับท่านประธานในหมวด1ในเรื่องของ รูปแบบของรัฐไม่ได้เป็นปัญหาเลยครับปัจจุบันนี้ ประเทศไทยก็ถูกระบุว่าเป็นราชอาณาจักรไทยก็ไม่ได้เป็นปัญหาเลยครับในการที่จะบริหารบ้านเมือง สถาบันพระมหากษัตริย์ในหมวดที่2ก็ระบุไว้ครับแล้วก็รายละเอียดก็ชัดเจนครับว่าสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นอยู่เหนือการเมือง ก็ไม่ได้เป็นปัญหาที่ท่านจะต้องไปแก้ไขเลยครับ แล้วถ้าท่านแก้ไขไปเนี่ย ผมคิดว่าจะทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์นั้นมายุ่งเกี่ยวกับการเมืองมากขึ้น ปัจจุบันนี้สถาบันพระมหากษัตริย์ก็อยู่เหนือการเมืองอยู่แล้วที่บัญญัติไว้ก็เป็นที่เทิดทูนเคารพ ของพี่น้องประชาชนนะครับอันนี้ก็อยากจะเรียนท่านว่าท่านยิ่งพูดอย่างนี้นะครับผมยิ่งมีความกังวล เรื่องที่สองครับ ในส่วนของหลักการที่ท่านเสนอมาก็คือสสรที่ท่านเสนอมาใช้ประเทศไทยเป็นเขตเลือกตั้ง ผมอยากจะเรียนกับท่านครับว่าถ้าเอาประเทศไทยเป็นเขตเลือกตั้ง แล้วประชาชนในจังหวัดเล็กๆการเลือกตั้งต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับว่ามีเรื่องของท้องถิ่นนิยมเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วถามว่าจังหวัดเล็กๆจะมีส่วนร่วมจะมีสสรเข้ามานั่งในสภาร่างรัฐธรรมนูญหรอครับ แต่ในขณะที่ร่าง นะครับแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคร่วมรัฐบาล มีการเลือกตั้งแล้วก็มีการกระจายสสรไปทุกจังหวัดทั่วประเทศไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่ พี่น้องในทุกจังหวัดไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเล็กจังหวัดใหญ่ได้เข้ามานั่งในสสรหมดแต่หลักการที่ท่านเสนอมาว่าสสรนั้นนะครับ ใช้ประเทศไทยเป็นเขตเลือกตั้ง แล้วผมถามว่าแล้วจังหวัดเล็กๆจะมีส่วนร่วมในการแก้ไขรัฐธรรมนูญและจะได้มีตัวแทนมานั่งในสสรได้ยังไงครับ อันนี้คือสิ่งที่เป็นหลักการที่ท่านยื่นเข้ามาแล้วถามว่าถ้ารับไป แล้วมันแก้ไขไม่ได้ครับเพราะมันผิดหลักการตามข้อบังคับที่124ของข้อบังคับรัฐสภา ถามจะแก้ยังไงครับ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะได้รับคำตอบจากท่านนะครับทั้งสองข้อว่าท่านมีหลักประกันอะไร นะครับที่ท่านจะไม่แก้ไขในหมวด1แล้วก็หมวด2นะครับแล้วก็ส่วนที่2ก็คือในส่วนของสสร ท่านจะทำยังไงถ้าท่านยื่นหลักการอย่างนี้มาพี่น้องประชาชนในจังหวัดเล็กๆจะได้มีตัวแทนมานั่งในสภาร่างรัฐธรรมนูญหรอครับ เขาก็คือคนไทยคนหนึ่งเขาอยู่จังหวัดเล็ก ก็เป็นคนไทยท่านต้องการให้สภาร่างรัฐธรรมนูญมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศแต่หลักการที่ท่านยื่นเข้ามามันไม่ใช่ครับ มันผิดกับสิ่งที่ท่านพูด อันนี้คืออยากจะฟังท่านแล้วสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้ฟังแล้วก็มาศึกษาแล้วก็จะพิจารณาครับว่าพรุ่งนี้พวกเราในฐานะสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์จะรับหรือไม่รับหลักการร่างแก้ไขรอของท่านด้วยความเคารพครับท่านประธานครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ